ตัวนี้
วันนี้มาทำบุญให้อาหารปลาครับ
ยายว่า ยาย
ลูดปลาขึ้นบนเลย ปลาหลายครับปลาสวายครับ มาแต่งวดก่อนเขามีกิ่งใหม่งาใหม่เต็มเดี๋ยวนี้เขาเอาออกครับใกล้สิมีงานวันที่24 25 26ครับผม งานบุญบั้งไฟ
วางดีนะ
บานแรงๆ เออ น่านมาแล้วมาแล้วผ่านไปผ่านเรื่อยๆ เพียบเลยครับโอ้โหครับปลาครับ
ยาย
เพียบเลย ต้องไปใกล้มาก ถ้าไปใกล้ต้องคอยจับอยู่ข้างหลังด้วย
มองไกลๆ
มาในไกลลูก
มี
ไกลมากมันไม่ให้เราดูต้องหวานนั่นแหละลงตรงนั้นแหละดีแล้ว จะได้มาให้เราดูใกล้ๆ โน่นคุณยายทำความสะอาดอยู่โน่นเห็นไหมนั่นโอ้ยโน่นขยันขันแข็งเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูใน YouTube เด้อเดี๋ยวลง YouTube ครับ ครับผม หลายแห่งครับปลาเบิงครับนี่ตัวใหญ่ครับปลาสวายครับ ปลาดุกก็มีครับปลาดุก นี่ครับ ครับ
อย่างเย็นดีที่สุดให้มันเย็นอยู่ข้างบนให้มันไปให้ปากข้างหลัง
กระโดดใส่
เอาหวานเลยรอกินอยู่ เยอะมากครับ เยอะมาก ปลาสวายรวมทั้งปลาดุกครับ เยอะจริงๆ
มีจังหวะ
นั่นไงปลาดุกมาแล้ว ปลาดุกมาแล้ว ปลาดุกมาแล้วเว้ย ไอ้ดุกมาแล้ว สวายเพียบ ตัวเกือบเท่าคนเลยสวาย ตัวเกือบเท่าคนให้อาหารเลย <laughs> เอ
โอ้
อ
ดุกเบิ่มเลย
โอ้โหเพียบเลย
เออ
ไม่แล้ว
พอมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปกระทบน้ำปุ๊บขึ้นมาเป็นร้อยเลยครับ ขึ้นมาเป็นร้อยเลย น้องปลานิลมาให้อาหารปลาสวายครับ <laughs> ช่องประภาสบอนไซมะพร้าวครับ พิมพ์คำว่าประภาส จันเจริญขึ้นเลยครับผม ต้องเป็นโปรไฟล์ที่ยืนคู่อยู่กับปอยฝ้ายมาลัยพรครับ <laughs> น้องปลานิลกลัวปลาสวายเว้ย <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สาธุเอาบุญด้วยกันนะครับ นี่คุณยายทำความสะอาดได้บุญเยอะแยะเลย เรียกคุณยายถูกหรือเปล่ายังไม่แก่เลย <laughs> ดูหน้า เดี๋ยวขึ้นไปขึ้น
ดูทรงผมดูทรงผมแก่แล้ว
โอเคครับ สวัสดีครับ
แก่แต่ผมแก่แต่ผม
คลิปนี้จบไว้เท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอาจจะเดินขึ้นไปดูร้านกาแฟครับผม
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องประภาสบอนไซมะพร้าวนะครับ